มีรถยนต์ไฟฟ้าขับในราคาจับต้องได้หลักพัน วันนี้รู้สึก happy อีกแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะได้ขับรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่น ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เป็นเทรนด์แห่งอนาคตแน่ๆ มอเตอร์ไซค์ผ่านนะ <laughs> ซึ่งต้องบอกว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นเทรนด์แห่งอนาคตแน่ๆนะคะ เห็นมาแบบอย่างยาวนาน แต่ว่าในช่วงครึ่งปีหลังมานี้นะคะ รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมาใกล้ตัวคนไทยมากขึ้น หลายแบรนด์นะคะ ออกรถยนต์ไฟฟ้าของตัวเอง ทั้งแบรนด์ยุโรป แบรนด์ญี่ปุ่น แบรนด์จีน หลายรุ่นเลย แล้วก็ที่สำคัญคือวิ่งได้ไกลขึ้นดังนั้น ก็ได้ลองขับมาหลายรุ่นแล้วนะคะ แต่วันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่อุ้ยเป็นครั้งแรกที่เราจะได้ขับแบรนด์นี้ด้วยนะคะ นั่นก็คือ Lexus เย้ นี่คือ Lexus ยู เอ็กซ์ สามร้อย อี นะคะ แล้วก็เขียนตรงนี้เลย Electric นี่ขับไปไหนมาไหนคนรู้แน่นอนว่ารถยนต์ไฟฟ้านะคะ อันนี้ก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นแรกจาก Lexus เลยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ไม่ได้ซื้อแต่อย่างใดเช่ามานะคะน่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะ มันยังไงนะ เช่าได้ด้วยหรอรถไฟฟ้า นั่งไปเล่าไปแล้วกันค่ะ เข้ามานั่งข้างในนะคะ ก็มีความ compact นิดนึงรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยสังเกตว่ามีความแบบล้ำนี่ อันนี้มีมี trackpad ด้วยนะ ส่วนตัวก็อยากจะเป็นเจ้าของรถไฟฟ้า แต่ว่าตอนนี้ก็ยังเลือกไม่ได้นะคะ <laughs> ว่าจะ บี ที เอส หรือ เอ็ม อาร์ ที ล้อเล่น <laughs> ว่าเราจะใช้รถรุ่นไหนดีนะคะ ก็เดี๋ยวขับไปเล่าไปเหมือนเดิมค่ะ ขึ้นมาค่ะ พอพูดถึงแบบว่าอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็ถือว่ามันมาแน่ๆ เราเคยทำคลิปเนาะอีก สิบ ปีจะไม่มีรถยนต์ใช้น้ำมันอีกต่อไปแล้วเอออาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ดีทุกๆแบรนด์ก็ออกมากันแบบบูมบามมากๆเลย มันเหมือนวิวัฒนาการนะโอเค พอเป็นรถยนต์ไฟฟ้าโอเค พลังงานมันเปลี่ยนไป แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่แบบมัน beyond ไปกว่านั้นนะมันคือคำว่า mobility มันคือคำว่าการเคลื่อนที่การเคลื่อนตัวนะคะรถยนต์ไฟฟ้าทุกๆรุ่นนะคะ ก็จะมาพร้อมกับเทคโนโลยีต่างๆที่รองรับการก้าวเข้าไปสู่ความเป็นรถยนต์ไร้คนขับ รุ่นนี้เนี่ยก็มีเหมือนกันมี Cruise Control นะคะ มีกล้องรอบคันที่เขาก็จะจับสภาพรอบๆดูว่าเส้นเลนเราขับตรงเลนไหมทำให้เราเนี่ยสามารถปล่อยมือจากพวงมาลัยแล้วทำให้รถยังวิ่งอยู่ในเลนถนนได้ดี อนาคตพอมันมีกล้องแบบนี้แล้วถ้าเทคโนโลยีมัน up level ต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นการต่อยอดรถยนต์ไฟฟ้าให้กลายเป็นรถยนต์ไร้คนขับได้ในอนาคต เพราะว่าเดี๋ยวนี้รถพอมันเป็นไฟฟ้าใช่ปะก็มันแทบจะไม่ต่างอะไรจาก gadget ชนิดหนึ่งอะค่ะ มันสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์คล้ายๆแบบเราอัพมือถือใช่ป่ะเราก็อัปเดต iOS อัปเดตเอ่อ Android อัพอัพเวอร์ชันไป อันเนี้ยเหมือนกัน ซึ่งเดี๋ยวนี้ค่ะหลายคนอาจจะเป็นกังวลใช่ไหมคะ เรื่องเกี่ยวกับ เอ๊อยากจะใช้แหละรถยนต์ไฟฟ้า แต่ก็มีข้อกังวลหลายๆอย่าง เรื่องของราคารถคันนี้นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่สามล้านห้าโดยประมาณนะคะ แต่ว่าเนื่องจากการได้มาขับครั้งนี้เราทำผ่านแอป EVme นะคะ ซึ่งก็เป็นแอปเช่ารถยนต์ไฟฟ้าครบวงจรที่แบบว่ามีรถยนต์ไฟฟ้าหลายรุ่นให้เราเลือกตั้งแต่แบรนด์แบบญี่ปุ่นไปจนถึงแบรนด์หรูก็มีอยู่ในแอป เจ้าของที่เขาทำแอปนี้เนี่ย EVme ก็คือปตทด้วยนะคะ หันมาทำเรื่องนี้เหมือนกันหนึ่งทางเลือกดีๆ ที่เป็น แอปเช่ารถยนต์ไฟฟ้าครบจบในแอปเดียวนะคะ เหมือนครบวงจรเลยแบบว่าค่าประกันค่าอะไรต่างๆ คือเราไม่มีอะไรต้องจ่ายเพิ่มแล้ว เทียบกันบางทีไม่ได้แบบอยากจะเป็นเจ้าของตลอดไปยาวๆ ไม่ได้อยากมีภาระเพิ่มเติมใช้รถไม่เยอะอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นแอปที่น่าสนใจนะคะ
ถ้าขับขับไปเกิดรถมีปัญหาในแอปเขาก็มี customer care นะคะ ก็จะมีทั้งเบอร์ทั้ง ไลน์ ให้เราติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
กับอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่เฟื่องก็คิดว่าน่าสนใจเหมือนกันคืออาจจะเป็นคนที่ไม่ได้มีภูมิลำเนาอยู่ที่กรุงเทพนะคะ แต่ว่าอาจจะจำเป็นต้องเข้ามาในเมือง ปกติอาจจะเช่ารถธรรมดา แต่ว่ารถก็ต้องเติมน้ำมันใช่ไหมคะ ซึ่งสมมติเข้ามาอยู่week นึงน้ำมันก็พันหนึ่งแหละอะแล้วนี้เนี่ยเราก็สามารถมาเช่ารถยนต์ไฟฟ้าได้ อย่างอันเนี้ยมันมันราคาสูงหน่อยเพราะมันแบรนด์ Lexus เนาะแล้วก็ราคาเต็มของค่าตัวมันก็ค่อนข้างสูงแบบสามล้านกว่าเขาก็รวมประกงประกันอะไรไปในนี้แล้ว ถ้ามันเกิดเหตุอะไรก็เราไม่ต้อง <laughs> เกี่ยวข้องอะไรกับจุดๆนี้นะคะ ก็เลยราคาสูงหน่อย แต่ว่าถ้าสมมติมันจะมีแบรนด์อื่นๆ อีกอย่าง Nissan Leaf หรือ Ora Good Cat ที่เราเคยรีวิวไปเนี่ย ก็กำลังเข้ามา list ในแอปพลิเคชันนี้เช่นเดียวกัน คิดว่าถ้ามีแอปแบบนี้แล้วก็เอ๊ะมันตอบโจทย์มีรุ่นที่ราคาโอเคกับเราก็น่าจะดีนะคะ นี้เราก็จะมาแวะลองชาร์จไฟเข้ามาในรถเราซะหน่อย นี่ค่ะจอดอยู่หน้านี่แหละ อี วี Station เห็นไหมสถานีชาร์จนะคะ ก็ไหนๆก็ไหนๆเปิดแอปให้ดูเลยละกันแอปที่พูดถึงเนาะ
อย่างสถานีชาร์จนะคะ ก็มีจุดทั่วประเทศเลยเผื่อใครแบบว่า เออ อยากจะขับออกไปต่างจังหวัดนะคะ ก็มีเหมือนกันนี่ สมมติกดเข้าไปเนาะว่าโอเคที่สถานีนี้มีหัวชาร์จแบบไหนบ้างอะ Type ทู ซี ซี เอส อะไรอย่างนี้ก็ดูได้เลยนะคะ แล้วก็ route map ตรงนี้ได้เลยเช่นเดียวกัน สะดวกมากๆค่ะ
เปิดให้ดูว่านอกเหนือจาก Lexus เนี่ยมีแต่ MG อี พี เนี่ยก็มีราคาอยู่ตรงนี้นะคะ เป็น Early Access Rate ซึ่งอันเนี้ยเขาบอกเองว่ายังเป็นราคาที่ไม่ final ดังนั้น ถ้าสมมติแบบเฮ้ย คิดว่าราคาที่เหมาะสมต่อการเช่าแล้วมันใช่ลองคอมเมนต์มาก็ได้นะคะเผื่อเจ้าของแอปมีโอกาสได้วนเวียนมาอ่าน จะได้ว่าเอ้ยตั้งราคายังไงดีอ่ะก็เป็นการช่วยเหลือกันเพื่อถูกใจผู้บริโภคที่สุดนะคะ ส่วนตัวคือรู้สึกว่าใช้งานง่ายดูสวยเนี่ย ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ต่างๆ สามารถกดเข้าไปดูก็จะเห็นเป็นรถจริง ๆ เลยว่านี่คือรถที่คุณจะได้ขับ แล้วถ่ายสวยเห็นภาพชัด type รถเป็นยังไง นั่งได้กี่ที่นั่ง performance เป็นยังไง อ่ะ fast charge เต็มใน ห้าสิบเจ็ด นาทีอะไรเงี้ย มี Hyundai มี Tesla ก็มีเหมือนกันนะคะ อยากขับสักครั้งหนึ่งค่ะ ก็เช่าได้นะคะ ซึ่งเช่าขั้นตอนก็ง่าย create account นะคะ แล้วก็มีบัตรเครดิตใส่เข้าไปก็คือจบได้เลย ไม่ต้องมีขั้นตอนวุ่นวายแล้วการชาร์จไฟต่อหนึ่งครั้ง ถ้าเป็นแบบ fast charge เท่าที่เคยทำก็ประมาณ ห้าสิบ บาท ซึ่งเทียบกับน้ำมันก็เต็มถังเก๋ๆเลยถังน้อยๆเนี่ยก็มี แปดร้อย แหละ ไม่รู้อยู่หรือเปล่านะ แปดร้อยเดี๋ยวนี้ <laughs> ก็ราคาต่างกันเยอะนะคะ เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเห็นชัดๆ แน่ๆว่ารถยนต์ไฟฟ้ามาอีกหลายแบรนด์ชัวร์ๆนะคะ ดังนั้นถ้ามีรถใหม่ๆมา คือเขาก็สัญญาว่าจะรีบอัปเดตเข้ามาอยู่ในรถใน network ให้ได้ให้เราสามารถลองขับได้ทุกรุ่น เออ ก็เป็น option ที่ดีนะคะ มาค่ะ ลงมานอกรถก็ต้องใส่แมสกันนิดนึงนะคะ ใส่แว่นด้วย ก็จองผ่านแอปมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาชาร์จกันเพื่อเติมไฟเนาะนี่ง่ายๆแบบนี้เลยปึ๊กใส่เข้าไป อ่าแค่นี้เรียบร้อย ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ รถไฟฟ้ามาแน่ๆ แล้วก็เทรนด์แบบนี้เนี่ย sharing economy รวมไปถึงการใช้แอปพลิเคชันที่เป็นแนว subscription base ฉันก็จ่ายรายเดือนเราคุ้นอยู่แล้วเนาะ YouTube Spotify เลย subscription รถได้ค่ะน่ะเป็นมิติใหม่ของการใช้ชีวิตของเรานะคะ จริงๆ แล้วตอนนี้แอปเปิดให้คนทั่วไปดาวน์โหลดแล้วได้ด้วยนะคะ ดังนั้นก็ไปโหลดดูก่อนได้ แต่ว่าก็จะมีข้อสังเกตนิดนึงคือราคาที่โชว์ในแอปตอนนี้ยังไม่ใช่ราคาจริง ก็อย่างที่บอกไปว่าเขาจะแบบตอนนี้มันเหมือนเป็น beta เนาะดังนั้นใครแบบอยากเข้าไปลองด้อมด้อมมองมองดูก่อนก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็น่าจะ official launch จริง ๆ ปีหน้านะคะ ก็รอติดตามกันได้เลยแอป EVme นะคะ มี feedback อะไร คอมเมนต์มาได้นะว่าของแบบอยากให้แอปเป็นยังไงดีขึ้นยังไงราคาเท่าไหร่เพิ่งคิดว่าในฐานะคนทำแอปทุกๆคนหรือว่าคนทำธุรกิจเนี่ยอยากได้ feedback ที่ดีขึ้นเพื่อไปพัฒนาสิ่งที่ใช่ที่สุดสำหรับผู้บริโภคอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับโลกเทคโนโลยีด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ